เอาละครับกลับเข้ามาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับแชมป์วันนี้คือทีมสีแดง และทีมสีแดงนะครับมีโอกาสชิง 10,000 บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟ กำแพงโบนัสในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและการออกกำลังกายคุณพุ้ยต้องออกกำลังกายบ่อยอยู่แล้ว
ครับ ผมชอบมากครับผมเล่นฟิตเนสกีฬาทุกประเภทผมเล่นได้หมดเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายสำหรับผมเลย
ง่ายเลยนะฮะพร้อมไหมฮะ
ครับผม พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเชิญที่
พร้อมครับ
play area พร้อมไหม
มา
สีแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอให้รับ 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ กำแพงซ่า
โอ้กูอันนี้เองกูอันนี้เอง
เล่นเอาหัวหน้าบวยถึงกับพูดไม่ออกเลยครับก็ดูเอาเถอะครับว่ามัวแต่ทะเลาะแย่งหารูกันอยู่นานครับพอกำแพงมาถึงมันก็ไม่ทันการซะแล้ว คนตัวยาวดันไปอยู่รูเล็กคนตัวเล็กก็ดันยืนไม่ตรงพอดีรูครับแบบนี้ก็ร่วงตามระเบียบแต่ว่าได้เปียกน้ำกลับไปยังก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ
แม่
น่าเสียดาย
น่าเสียดาย
ฮะ
วันนี้จะต้องเพื่อนแท้จะต้องเลิกคบกันแล้วล่ะครับ
ทำไมฮะ
เพื่อนผู้หญิงขอแลกเปลี่ยนอันนี้ง่ายๆผู้หญิงตัวเล็กไม่ให้ทั้งนั้นทำไมถึงไม่ให้ครับ
ไม่ให้ ไม่ให้
หนูตัวเล็กกว่าเขา
หนูตัวเล็กกว่าเขา
นั่นดอกชบา
เอาละฮะแต่ที่แน่ๆนะครับร่วงนะฮะไม่ได้รับ 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ
นี่ผมบอกได้เลยนะว่าถ้าทีมผมแข่งนะได้ไปแล้ว 10,000 บาทเนี่ย
เหรอ
ถ้า basic มากง่ายมากอันเนี้ย
ง่ายมาก
แล้วได้ไหมล่ะ
โอ้โหฮะ
แล้วได้แข่งไหม
ก็เมื่อกี้ไงมันแบบมันพลาดไปนิดนึงไงมันพลาดไปนิดเดียว
นะเอาวันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับทีมสีน้ำเงินขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมสีแดงขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ JD Pool และกาแฟเนเจอร์กิฟต์ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะสนใจอยากร่วมเล่นรายการสมัครเข้ามาได้นะครับที่ www.holeinthewallthailand.com นะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารเข้าไปดูได้นะครับที่ facebook.com/holeinthewallthailand วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าลูกข้าวเหนียวเจอลูกครึ่งอินเตอร์แต่ไม่ว่าใครจะเจอกำแพงของเราก็ไม่มีทางรอดได้ง่ายๆครับกลับมาสนุกกันต่อกับสัปดาห์หน้าแล้วเจอกันนะจ๊ะ